ก็สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยกับผมปรัชญาในช่องของTUMChannel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมานำเสนอเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวข้องกับการใช้ GooglePhoto นะครับ ร่วมกับระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ เพื่อที่จะเรียกดูนะครับ location ของรูปภาพในอดีตหรือว่ารูปภาพที่เราถ่ายปัจจุบันนะครับ ซึ่งการเรียกดู location ใน GooglePhoto เนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายดายมากนะครับสำหรับวิธีการก็คือนะครับ เราเข้าไปที่แอป GooglePhoto นะครับ สมมุติว่าผมมีภาพถ่ายภาพหนึ่งนะครับ ซึ่งผมถ่ายไว้ตั้งแต่นู้นนะครับวันศุกร์ที่ 4 กันยา 63 นะครับ ซึ่งผมอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าเอ้ารูปนี้ผมถ่ายไว้ตอนไหนนะครับ หรือถ่ายที่ไหนนะครับ อย่างเช่นรูปนี้เนี่ยผมถ่ายรูปนี้นะครับผมถ่ายที่ไหนเนี่ยคุ้นๆว่าเป็นสถานที่ราชการนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการในการที่เราเข้าไปดูนะครับ location ของภาพถ่ายนะครับ ซึ่งในระบบปฏิบัติการ iOS เนี่ยในแกลเลอรี่เนี่ยเราดู location มันไม่ได้นะครับ เราดูได้แค่ถ่ายที่ตำบลไหนอำเภอไหน จังหวัดไหนนะครับ แต่ใน GooglePhoto เนี่ยดูได้ถึงพิกัด GPS ของรูปถ่ายนะครับ วิธีการก็ทำเหมือนเทคนิคเดิมนะครับ ก็คือเข้าไปที่จุด 3 จุดด้านบน จะเลือกรูปไหนก็ได้นะครับ เลือกรูปไหนก็ได้ สมมติว่าผมเลือกรูปนี้แล้วกันนะครับเลือกเข้าไปจุด 3 จุดนะครับ สังเกตดูว่าบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ สังเกตดูว่าบริเวณนี้เห็นไหมครับ ก็จะแสดง location นะครับแสดงตำแหน่งเห็นไหมครับ บนแผนที่เลยนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเห็นไหมครับ เป็นอำเภอเมืองนะครับ เป็นอำเภออยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งผมน่าจะถ่ายที่จังหวัดอุดรธานี แต่ไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของจังหวัดใช่ไหมครับ เห็นแค่นี้นะครับ ก็คล้ายๆกับในแกลเลอรี่ของ iOS นะครับ ข้อดีของมันอยู่ตรงนี้ครับ แอป GooglePhoto เนี่ย มันสามารถเปิดนะครับ Map นะครับ ในกรณีที่เราลง GoogleMap นะครับ เปิดเข้าไปเลยนะครับใน Map มันก็จะลิงก์ไปที่แอป GoogleMap ของเรานะครับในกรณีนี้เราต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับช้าหน่อยนะครับ Wi-Fi ผมเนี่ยครับ สังเกตดูว่า location เมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวมันช้าหน่อยนะครับกำลังโหลดอยู่นะครับไหนเอ่ยเนี่ยครับหมุดที่ปักนะครับ เป็นหมุดที่ผมถ่ายรูปณวันนั้นนะครับ ซึ่งในตรงนี้ค่อนข้างจะแม่นยำมากนะครับGPS เนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำมาก ซึ่งเราสามารถที่จะก๊อปตำแหน่ง GPS นี้ไปใช้งานได้เลยครับ ในกรณีที่เลือกทั้งหมดนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะส่งต่อนะครับ ส่งต่อ location นี้ให้กับคนอื่นนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวเราใช้วิธีการแชร์ location ก็ได้นี่นะครับ อันนี้ในกรณีที่ 1 ก็คือเป็น location ในอดีตนะครับ 2 ก็คือในกรณีที่เราใช้หลายแพลตฟอร์มยกอย่างเช่น บางคนอาจจะคุย Messenger บางคนอาจจะคุย Line เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราจะส่ง location ทีเนี่ยเราต้องเข้ากดเข้าไปแชร์ location หลายหลายรอบใช่ไหมครับ แต่อันนี้ไม่ต้องนะครับ เราแค่คัดลอกนะครับ location นี้นะครับ จะส่งให้กี่แชทก็วางวางวางส่งให้เพื่อนไปเลยนะครับ ซึ่งใช้งานได้ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ โดย การตั้งค่าแบบนี้นะครับปกติแล้วเนี่ย ระบบปฏิบัติการ iOS เนี่ยก็จะมีการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าของกล้องนะครับ เพื่อที่จะ เก็บตำแหน่งนะครับ เก็บ location ในระหว่างในขณะที่เราถ่ายภาพไว้นะครับ หากต้องไปเช็คดูก่อนนะครับ ว่า กล้องเราเนี่ยตั้งไว้แบบไหนนะครับ วิธีการก็ทำง่ายได้นะครับ เข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมดูเมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกหาเมนูความเป็นส่วนตัวนะครับ เมนูนี้ ครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็อันแรกเลยครับ บริการตำแหน่งที่ตั้งก็คือ location service นั่นแหละนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ต้องเปิดไว้นะครับ ผมเปิดไว้นะครับ ซึ่งไอ้ข้างล่างเนี้ยมันก็จะบอกว่าจะใช้location service เนี่ยกับแอปไหนบ้างนะครับ เราสนใจที่แอปกล้องเราก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ แอปกล้องนะครับ ซึ่งระบบปฏิบัติการเวอร์ชันเนี้ย 14.5.1 เนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ของผมเนี่ยมันยังไม่ได้อัปเดตนะครับ มันก็เลยมีแค่ 2 เมนูก็คือใช้กับ ใช้ในระหว่างใช้แอปกับไม่ใช้เลยนะครับ ก็คือไม่เปิด Location Service เลย หากเลือกข้างบนนะครับ มันก็จะไม่ save Location ให้เราในรูปภาพ หากเลือกข้างล่างก็ เปิดใช้ Location Service ในระหว่างที่เราเปิดกล้องเท่านั้นนะครับ แค่นี้ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเมนูที่ 3 อยู่ตรงกลางด้วยก็คือถามทุกครั้งนะครับ ว่าจะเปิด Location Service ไหมนะครับ แค่นี้เลยนะครับ เปิดใช้ทุกครั้งที่เราถ่ายภาพนะครับ Location ที่เราถ่ายในขณะนั้น Location ปัจจุบันในขณะนั้น ก็จะถูก แทรกเข้าไปในรูปภาพของเรานะครับ เราก็สามารถเปิดโดยใช้ GooglePhoto เปิดได้เลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสะดวกมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า ผมจะ แนะนำนะครับ หรือผมจะบอกสถานที่ให้กับคนอื่น หรือบอกสถานที่ให้กับเพื่อนเนี่ย แต่ผมไม่รู้เลยว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับ ปกติเราจะแชร์ Location Service ใช่ไหมครับ แต่นี้ไม่ต้องนะครับ เราก็แค่ถ่ายภาพ แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็เปิดโหมดนี้นะครับ เปิดโหมดนี้แหละ เปิดนี้ไว้แล้วก็ถ่ายภาพนะครับ ภาพของเราก็จะขึ้น Location แล้วเราก็ไปก๊อปบอกเพื่อนเลยนะครับ ง่ายได้นะครับ สมมติว่าอีกสักรูปสินะครับ สมมติว่ารูปนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมถ่ายที่ไหนเลยจำไม่ได้ตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วนะครับ เราก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยนะครับ หลักการเดียวกันเลยอำเภอกุมภาวาด้วยนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ แค่นี้เลยนะครับสำหรับการดู location นะครับของรูปภาพ นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ โดยที่ ผมคิดว่ามันน่าจะแม่นยำกว่าการไปปักหมุดให้เพื่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงวินาทีนี้นะครับ หากข้อมูลผมผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์แนะนำจัดเต็มกันได้ภาย ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็หากถูกใจหรือชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ